คิดอะไรปะเนี่ย
เอ้ย ว้าวพี่ชาย
ฮะ เนี่ย มีอะไรหรือเปล่า
มีมีพิรุธ
ฮะ
คิดอะไรเปล่า
อะไรกันครับ มีพิรุธไหมมีพิรุธไหมเนี่ย
มีพิรุธ
เออ
อืม
ยังไงเนี่ยจิ้นนอกจอหรือเป็นจิ้นกันจริงๆหรืออะไรยังไงกันเนี่ยฮะ
เปล่าเปล่าค่ะพี่เขาเป็นพี่ชายที่น่ารักค่ะ
ทำไมแก้มแดงกันนะเขินแล้วนะ
เลยนะครับผมเลยนะครับ เอ้ยเลยเลยเลย ลืมตาไว้ลืมตาไว้ ลืมตาไว้ลืมตาไว้
ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ข้อเท้าคุณ ข้อเท้าคุณเช็คสิครับ
เปล่าค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
หนักไหมครับเมื่อกี้
ไม่เดี๋ยวไปถึงสวน ต้องไปเสิร์ฟที่สวน
เป็นซีนที่น่ารักครับก็เลยลืมความหนักของมันเฮ้ยไม่ไม่หนักความไม่หนักอยู่แล้ว มันก็เลย
จะบอกว่าฟ้าหนัก
ไม่หนัก
ดูหน้าดิ
ไม่หนักเพราะว่าไม่ยก
พี่กา